สวัสดีครับวันนี้กับช่อง ThePomanx อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนการเล่นนาคอสป่านะครับสอนการเดินเลนสอนการเติมเลนนะครับจะเป็นยังไงนะครับเรามาดู rune พลังแฝงแล้วก็ไอเทมกันก่อนนะครับ เรามาส่วนของไอเทมกันก่อนนะครับไอเทมชิ้นแรกที่ผมออกก็เป็นดาบฟาร์ม Soul Reaver นะครับชิ้นที่ 2 ผมออกเป็นรองเท้ากันซีซีนะครับชิ้นที่ 3 ผมออกเป็นโอมิอาร์มนะครับเพิ่มความเร็วโจมตีลด cooldown 10%นะครับชิ้นที่ 4 ผมออกเป็น Broken Spear นะครับเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่เมื่อไม่ได้รับการต่อสู้นะครับชิ้นที่ 5 ผมออกเป็นดาบ critical นะครับเพิ่มอัตรา critical แล้วก็เพิ่มความแรง critical นะครับส่วนชิ้นสุดท้ายผมออกเป็นตายเกิดนะครับใครที่ไม่อยากออกรองเท้ากันซีซีก็สามารถออก Ferret Tooth หรือว่าดาบแดงได้นะครับโอเคครับเราไปดูส่วนต่อไปกันได้เลยนะครับ ส่วนต่อไปที่จะแนะนำก็คือพลังแฝงที่ใช้นะครับพลังแฝงที่ผมใช้เป็น Devil Awakening นะครับส่วน rune ที่ใช้เป็น Rage 10 เม็ดนะครับ Excalibur 10 เม็ด Dragon Claw 10 เม็ดนะครับส่วน spell ที่ผมใช้เป็น Punish นะครับโอเคครับจะเป็นยังไงเราไปดูการเดินเกมนาคอสป่ากันได้เลยนะครับ แล้วเราก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับเกมนี้ผมเล่นนาคอสป่านะครับจะฟาร์ม blue เสร็จแล้วก็จะไปเวทฝั่งตรงข้ามนะครับผม พอเราฟาร์ม blue แล้วก็กด punish ไปก่อนเลยนะครับเพื่อความเร็วในการฟาร์มนะครับ การฟาร์มของนาคอสนะครับไม่มีลักษณะตายตัวนะครับจะฟาร์ม red ก่อนหรือว่าจะฟาร์ม blue ก่อนก็ได้นะครับแต่จังหวะนี้ผมฟาร์ม blue ก่อนนะครับเพราะว่าจะไปเวทฝั่งตรงข้ามนะแต่เมื่อกี้นาตาย่ามาปิดเลนให้ฝั่งมันนะครับ เราก็เลยกลับมาเอา red ฝั่งตัวเองนะครับ พอเวลาเราฟาร์มเราก็เช็คเลนเพื่อนเราด้วยนะครับว่าเลนไหนสามารถเติมได้นะครับจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ ผมก็ส่องๆไปเรื่อยๆนะครับ พอเราฟาร์มแดงเสร็จแล้วเราก็มาฟาร์มตัวเล็กนะครับเพื่อหาเลเวล4นะครับแล้วก็เราก็มี creep กลางด้วยนะเราก็เคลียร์ creep กลางนะครับ ถ้าเราเวล4เสร็จแล้วเราก็สามารถเวทฝั่งตรงข้ามได้นะครับจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามเป็น carry ป่านะครับแวนป่านั่นเองนะเราเลเวล4ก่อนแวนนะแวนกำลังฟาร์ม blue เสร็จนะครับเราฟาร์มเสร็จ2กองละ แล้วก็มาดักแวนได้เลยนะครับเห็นแวนแล้วก็งัดได้เลยนะครับเพราะว่าเราเลเวล4นะครับแวนเลเวล3นะ เราก็พยายามต่อ skill หรือว่าตีธรรมดานะครับฆ่าแวนเสร็จแล้วเราก็เข้า red ได้เลยนะครับจะทำให้เราสามารถเวทได้ง่ายขึ้นนะครับ จังหวะนี้ เรียวมามาปิดนะเราก็พยายามเล่นนะครับพยายามใช้ skill play ของตัวละครนาคอสนะครับ แล้วเราก็หนีมาได้นะครับ พอเราหนีมาได้นะครับเราก็พยายามกลับไปฟาร์มหลุมของตัวเองนะครับ จะทำให้เราได้เวลแล้วก็ได้เลือดเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าเกมนี้ผมเล่นนาคอส rune ดูดเลือดนะครับจะทำให้เราสามารถเล่นได้เรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็กลับมาเอา Abyssal Dragon นะครับ จะทำให้เราเพิ่มความแรงโจมตีนะจังหวะนี้เพื่อนเราก็กำลังมาปิดแล้วนะเราก็ล่อการตีมังกรไปก่อนนะครับ การตีมังกรสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเราได้นะครับเพื่อนเราก็จะเลเวล4นะครับ แล้วเราก็จะเล่นได้เรื่อยๆนะครับจังหวะนี้ punish พลาดนะก็เลยเข้าไป punish อีกทีหนึ่งนะครับ พอเราได้มังกรเสร็จแล้วเราก็กลับมาฟาร์ม blue ต่อนะครับมาวน loop การฟาร์มกันต่อนะครับผม พยายามเช็ค minimap หรือว่าพยายามเลื่อนหน้าจอไปดูเลนไหนเลนหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราจะสามารถเติมได้ง่ายขึ้นนะครับ การเข้าจังหวะของเราก็จะแม่นยำมากขึ้นนะครับผมพอเราช่วยเพื่อนเคลียร์ creep หรือว่าช่วยเพื่อนกดดันเสร็จแล้วนะครับ เราก็อ่าน minimap นะครับว่าฝั่งตรงข้าม blue จะเกิดหรือว่า buff แดงจะเกิดนะครับ จังหวะนี้ buff blue มันเกิดนะ เราก็สามารถเวทได้นะครับ เพราะว่า punish เรามีแล้วนะครับ การเล่นนาคอสนะครับพยายามเวทป่าฝั่งตรงข้ามนะครับ เพราะว่านาคอสเป็นตัวละครที่รวดเร็วนะครับ จะทำให้เราสามารถฟาร์มได้เร็วหรือว่าสามารถเวทได้เร็วมากเลยนะครับ การที่เล่นนาคอสก็พยายามอ่าน minimap หรือว่าเลื่อนหน้าจอไปดูนะครับ การเข้าของเราก็จะแม่นยำแล้วก็สามารถฟาร์มได้เรื่อยๆนะครับ จังหวะนี้ผมก็มาฟาร์ม creep กลางนะครับ เพื่อหาจังหวะการเล่นต่อไปนะครับ การเล่นนาคอสนะครับ เราควรอ่าน minimap หรือว่าอ่าน map นั่นเองนะครับ เพราะว่าการเติม creep หรือว่าการเคลียร์ creep หรือว่าการแท็ก creep ของเรานะครับ จะทำให้เรารวยมากขึ้นนะ แล้วเราก็จะมีของเอาไปสู้กับฝั่งตรงข้ามได้ง่ายนะครับ การที่นาตาย่ามาตรงนี้นะครับ ผมก็ซิกแซก ulti ไป1ทีนะครับ แล้วก็ตีธรรมดาได้มาอีก1 kill นะครับ พอเราได้นาตาย่าเสร็จแล้วเราก็สามารถตีแดงได้หรือว่าสามารถเข้าไปตี Dark Slayer ได้นะครับ จังหวะนี้ผมเลือกตี Dark Slayer นะครับ เรียวมะก็มา2นะ เราก็ขู่เรียวมะไปนะครับ เรามี 2 ตัวนะ แล้วเพื่อนเราเคลียร์กลางอยู่นะครับ เรียวมะตัดสินใจไปเคลียร์กลางนะ แล้วเราก็ได้ Dark Slayer มานะครับ พอเราได้ Dark Slayer มาเสร็จแล้วเราก็พยายามฟาร์มต่อไปนะครับ กลับมาวน loop ที่เดิมนะ เราก็ฟาร์ม blue นะครับ เพื่อนเราบวกข้างบนเราก็ส่อง minimap เพื่อนเราด้วยนะครับ ว่าเพื่อนเรากำลังจะทำอะไรนะครับ พอเพื่อนเราเล่นเราก็พยายามไปช่วยเพื่อนนะครับ เพราะว่าการเล่นของเราก็สำคัญนะ การล้วงหลังหรือว่าการล้วง carry ของเราก็สำคัญนะ แล้วผมก็เข้าไปจังหวะนี้นะครับ เช็คพุ่มก่อนนะครับว่ามีใครอยู่ในพุ่มหรือเปล่า แล้วก็กด skill 1 ulti ไปหายอนนะ จะทำให้เลือดยอน low นะครับ แล้วยอนก็จะมาตีเรานะ แล้วเราก็หาจังหวะซิกแซกนะครับ กดแข็งหรือว่าที่เราสามารถรอดได้นะ ถือว่าเป็นการโซนป้อมอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเพื่อนเราก็ได้ป้อมมานะครับ พอเราเล่นเสร็จแล้วเราก็กลับมาฟาร์มกันต่อนะครับ การที่มี rune ดูดเลือดสำหรับนาคอสก็ถือว่าเป็นข้อดีข้อหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราสามารถ reset เรื่อยๆนะครับ พอเวลาเราฟาร์มนะครับ เราก็ดู minimap นะครับว่าเพื่อนเรากำลังทำอะไรนะครับ จะทำให้เราเติมเลนหรือว่าสามารถทำให้เราได้เล่นง่ายขึ้นนะ จังหวะนี้เพื่อนเราเล่นข้างบนนะครับ แล้ว offlane เราไปดันล่างนะ เราก็พยายามตีป้อมกลางหรือว่าสามารถเวทฝั่งตรงข้ามได้นะครับ จังหวะนี้แวนตี blue ไปแล้วนะ เราก็พยายามตีกลางก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยไปเล่นกับเพื่อนนะครับผม ข้อดีของนาคอสนะครับก็เป็นตัวที่สามารถ split push หรือว่าการดันเลนการโยกดันเลนได้ง่ายนะครับ เป็นตัวที่เน้นความเร็วแล้วก็ความแรงนะครับ ยิ่งตีแรงเมื่อไหร่เราก็สามารถปิดงานศัตรูได้ง่ายขึ้นนะครับ การเล่นนาคอสแล้วเราก็มาวนฟาร์มกันต่อนะครับ trick การเล่นนาคอสง่ายๆนะครับ เราพยายามอ่าน minimap ของเรานะครับ ว่าศัตรูกำลังทำอะไรบ้างนะครับ อยู่ตรงไหนบ้างนะครับ แล้วเราก็ไปปิดช่องโหว่หรือว่าเราไปทำช่องโหว่นั้นให้มันปิดไปนะครับ เราก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นนะ อย่างเช่น ถ้าเพื่อนเราเล่นกลางเล่นบนนะครับ เราก็สามารถดันล่างไปเพื่อเคลียร์ creep ให้เพื่อน แล้วให้ฝั่งศัตรูมาหาเราได้นะครับ เพราะว่าการเล่นนาคอสนะครับ การดันบ้านสำคัญนะ ฝั่งตรงข้ามก็จะคิดเหมือนกันนะครับว่า นาคอสจะดันบ้านจบแน่ๆนะครับจังหวะนี้เพื่อนเรากำลังเล่นข้างบนนะเราก็เคลียร์กลางเสร็จก่อนนะครับแล้วก็ไปปิดนะครับแล้วก็ค่อยหาจังหวะการเล่นนะครับอ่านว่าศัตรูอยู่ตรงไหนนะครับเราก็ใช้ skill play ในการล้วงหรือว่าการฆ่าฝั่งตรงข้ามนะครับช็อตนี้ผมก็เก็บยอนมาได้1ตัวนะครับแล้วก็ปิดแวนไปได้อีก1ตัวครับนาคอสเป็นตัวพิวนะครับหรือว่าตัวเดินเกมตัวสำคัญนะครับพอเราฆ่าฝั่งตรงข้ามเสร็จแล้วเราก็กลับมาตีมังกรนะครับเพื่อเอามังกรให้เพื่อนได้ทั้งเงินได้ทั้งความแรงนะครับการเล่นนาคอสก็ประมาณนี้นะครับนาคอสป่านะครับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับ แล้วเราก็มาเวท blue กันต่อนะครับผม การเล่นนาคอสเกมตามหรือว่านาคอสเกมนำนะครับก็จะเล่นไม่เหมือนกันนะครับการเล่นนาคอสเกมตามเราก็ต้องเล่นโดยวิธีการฟาร์มหาเงินไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะมีตังไปแบกเพื่อนนะครับแต่นาคอสเกมนำเราต้องเล่นไปอีกแบบหนึ่งนะครับโดยการหา Object Speed Push หรือว่าการดักฆ่าหรือว่าการทำอะไรแบบไม่ค่อยเสี่ยงนะครับเพราะว่านาคอสเกมนำถ้าเราโดน snowball หรือว่าเราโดนหยุด snowball นะครับเราก็จะเล่นได้ยากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องพยายามนะครับพยายามหาจังหวะการเล่นหรือว่าให้ชัวร์ที่สุดก่อนที่จะเล่นนะครับผมจังหวะนี้ผมก็เก็บ Legendary มาได้อีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อนเรากำลังพิมพ์นะครับ เราก็เก็บเป็น1ตัวนะ พอเราเคลียร์ creep เสร็จแล้วเราก็มาวน loop ฟาร์มกันต่อนะครับเอา blue เอา red แล้วก็เอา Dark Slayer หรือว่าเอา blue เอา red เคลียร์ creep กลางหรือว่าช่วยเพื่อนก็ได้นะครับการเล่นมันมีหลากหลายแนวทางการเล่นครับการเดินเกมแต่เกมนี้ผมจะไม่รีบจบนะครับเพราะว่าจบได้แน่นอนนะครับเราไม่ต้องรีบนะครับผมจะเน้นเอา object ให้ชัวร์ก่อนที่จะจบนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมียอนนะครับถ้าพลาดรอบนึงเราก็จะพลาดยาวเลยนะครับเพราะว่ายอนเป็นตัว late game นะครับจะทำให้เราเล่นได้ยากมากหรือว่ามากที่สุดเลยนะครับช็อตนี้ผมก็ ล้วงยอนไปนะครับแล้วเราก็มาช่วยเพื่อนนะได้ double kill ไปนะครับ หาจังหวะก็เล่นให้ชัวร์ที่สุดนะครับการเล่นนาคอส ถ้าไม่ชัวร์ไม่ต้องเล่นนะครับ อ่าน minimap หรือว่าดู map ให้เพื่อนนะครับว่าเพื่อนกำลังทำอะไรนะ ช็อตนี้ผมก็เข้ามาล้วงนาตายานะครับได้มาอีก kill หนึ่งนะครับ เป็น Legendary นะครับเลือดผมไม่พอนะแต่ผมก็ใจผมก็อยากจะไปช่วยเพื่อนนะครับ มาดูดเลือดกับ blue ก่อนนะครับพอดูดเลือดเสร็จแล้วเราก็ตีล่างให้เพื่อนนะครับเพื่อหาพื้นที่ให้เพื่อนเล่นนะครับแล้วเราก็ตีบ้านเสร็จแล้วก็ตี creep นะครับพอตี creep เสร็จแล้วเราก็เอา object นะครับ เพื่อให้จบได้ง่ายขึ้นนะครับ จะเป็นการ play safe หรือว่าการเล่นที่ไม่ค่อยรีบครับถ้าเมื่อกี้ถ้าผมรีบผมจะเข้าไปตี creep ล่างนะครับหรือว่าตีป้อมล่างนะครับจะทำให้เราได้ป้อมล่างมาอีกป้อมหนึ่งนะแต่ผมเน้นชัวร์นะครับผมก็เลยกลับมา object นะครับ การเล่นนาคอสมีหลากหลายสไตล์นะครับแล้วแต่คนจะเดินเกมนะครับ ผมก็กลับมาฟาร์ม red ฟาร์ม blue หรือว่า ฟาร์มของผมก่อนนะครับเพื่อหาตังค์ให้มากที่สุดซื้อดาบแดงหรือว่าซื้อก่อเกิดนะครับ พอเราฟาร์มหมดแล้วเราก็ตีมังกรนะครับ เพื่อทำให้ damage เราแรงขึ้นนะ แต่ถ้าคนดูรีบจบก็ไม่ต้องตีก็ได้นะครับ เราไปช่วยเพื่อนตีกลางหรือว่าดัน creep ก่อนก็ได้นะครับช็อตนี้ผมตีมังกรเพื่อหา damage ให้มากหรือว่าชัวร์ที่สุดสำหรับผมนะครับ จังหวะนี้เพื่อนเราก็บวกกันตรงกลางนะครับ ได้ kill ไปนะครับ เราก็ตีมังกรไปนะครับ เพราะว่าเราตีแล้วเราต้องตีให้สุดนะครับ เพราะว่ามันจะตายแล้วนะ ถ้าผมเพิ่งตีนี่ผมจะไปช่วยเพื่อนอยู่นะครับ พอช็อตนี้เราได้มังกรเสร็จแล้วเราก็กลับไปดันบนนะครับ ให้ creep บนมันเข้านะครับผมหรือว่าถ้าเราเร็วกว่านั้นเราก็ไปดัน creep ล่างครับ เพราะว่าตัวนาคอสเป็นตัวที่รวดเร็วครับ รวดเร็วดังฟ้าสายฟ้าครับ จังหวะนี้เราก็ตีบนนะครับ creep เข้าเราก็ตีข้างบนนะครับ พอเราตีบนเสร็จแล้วเราก็โยกตีล่างนะหาจังหวะการเล่นนะครับ ก่อนที่จะไปเราก็เคลียร์ creep กันก่อนนะครับ การที่เราได้3ทางก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ เพราะว่าเราจะได้มีตัวใหญ่ไว้ใช้นะครับ การที่ creep ตัวใหญ่ก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเคลียร์ได้ยากขึ้นนะครับ การที่ฝั่งตรงข้ามเคลียร์ยากนะ ฝั่งตรงข้ามก็จะฆ่าเราได้ยากนะครับ เพราะมัวแต่เคลียร์ creep นะครับผม ตอนนี้เราก็หาจังหวะเข้านะ ถ้าเข้าไม่ได้ไม่ชัวร์ก็ต้องออกนะครับ ถ้าไม่ออกเราก็จะตายฟรีนะ การฟาร์มทั้งหมดของเราก็จะเสียเปล่านะครับ ช็อตนี้ผมก็กลับมาฟาร์มก่อนนะครับ หาจังหวะให้เพื่อนนะครับ การเล่นให้เพื่อนนะ เพื่อนกำลังจะ last blue นะ ผมก็ กลับมา blue ก่อนนะครับ <laughs> ติดนิสัยนะครับ ติดนิสัย ที่จริงก็ให้เพื่อนได้นะครับ แล้วเราก็โยกเลนล่างนะครับ เพราะว่าไม่มีใครดันล่างเลยนะครับ offlane ก็ไม่ไป เราดันได้นะครับ เราไม่เกี่ยงไม่เกี่ยงครับ ได้เงินเราไม่เกี่ยงครับ จังหวะนี้เพื่อนเราเรียกรวมตัวนะครับ เราก็พยายามเล่นกับเพื่อนนะ แล้วเราก็คอยหาจังหวะการล้วง carry mage นะครับ เพราะว่าเราเป็นป่าเราต้องล้วง carry mage นะครับ จะทำให้ เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือว่าฝั่งเราก็จะเล่นได้ง่ายนะครับ ช็อตนี้ผมก็เลือดไม่มีแล้วนะครับ โดน Feel the Sun ยอนด้วยนะครับเมื่อกี้ เป็นยังไงบ้างครับ การเล่นนาคอสป่าการเดินเกมนาคอสนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ก่อนจะไปนี้ผมขอฝากคนดูทุกคนนะครับ ฝากไปดูคลิปเก่าๆในการสอนการเล่นของผมในแต่ละคลิปให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม